안녕하세요. 저는 홍재입니다. 지금 내 채널에서กูพูดถูกหรือพูดผิดวะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามานะครับกับช่อง Cows Sivan ฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับฮองเชมิดานะครับ เมื่อกี้ก็ที่พูดภาษาเกาหลีไปไม่รู้ถูกหรือผิดนะฮะ
A few moments later.
พูดผิดหรือพูดถูกก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องขำๆไปนะฮะ แน่นอนครับวันนี้พูดภาษาเกาหลีอย่างนี้ต้องมา
Okay.
reaction ฮะ กับเพลงใหม่ของหนุ่ม BTS ไม่ค่อยสบาย <coughs> จิบน้ำร้อนแบบ ไม่สบายนะครับเมื่อคืนไม่สบายครับก็ ช่วงนี้เรียนหนักซ้อมเต้นหนักนะฮะแล้วก็ทำงานก็เลย ตอนแหล เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง ก็จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้นะครับก็จะพยายามทำคลิป React นะฮะศิลปินมากมายหลายต่างๆฮะเพราะว่าเป็นเดือนแห่งการเดบิวต์นะของศิลปินหลายวงเลยทีเดียวนะฮะอย่างเดือนนี้ก็เดี๋ยวจะมีBlackpink มาอีกนะฮะที่ collab ร่วมกับเซเลน่าโกเมสแล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งปล่อยคลิป React ของ Taser ไปนะฮะตอนนี้เราก็มาดู React เพลง Disco นะฮะเพลงใหม่ของค่าย Big Hit นะฮะของวง BTS เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะฮะ
Okay.
ไม่แน่ใจว่าจะสะดุดหรือเปล่า เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะอยู่ในบ้านอับสัญญาณ เฮ้ยเพิ่มเสียงหน่อย อ่ะสุดละ ชิมิน
'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll.
อ้าวมันเป็น ภาษาอังกฤษเหรอ
Kick out, kick the drum, rolling on like a rolling stone.
Yeah
Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea, and I get my ping pong. This is game heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey,
เฮ้ยเพลงดีมาก
this beat chain like money. This go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow up.
อ่า เจโฮป
Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite.
ฉากเหมือน DNA ปะ
Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, talk, just move right up the wall.
ที่รัก
Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown.
Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy. Can you hear the bass? Boom, I'm ready. Ladies, fellas, honey, yeah, this bitch chain like money. Disco overload, I'm here today, I'm good to go, I'm down, you know I glow up. And let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
เออดีว่ะดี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 
Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite. Life is dynamite.
น่ารักว่ะ
Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite.
ติ๋ม
Whoa. Da-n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 a, da-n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 a, Da-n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 a. Light it up like dynamite. Da-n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 a,
อืมอืม
Da-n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 a,
งานดีมาก
Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight.
เหมือนดูเพลง DNA ปะ
So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little funky soul.
พี่แรปมอนเตอร์หล่อว่ะคนนี้
So I'ma light it up like dynamite. This is So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite.
<laughs> เออเพลงดีเพลงดี
Through the city with a little funky soul.
ตีตลาด ไหนแว่นวะ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับเพลง Disco นะครับของวง BTS ก็ถือว่ายังไงอะถือว่าดีอะก็ฟังแล้วก็เพลินดี แต่ที่ตกใจไว้คือเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่า จะเป็นเพลงแบบ อังกฤษทั้งเพลงเลยคือแบบไม่มีภาษาเกาหลีเลยเว้ยแล้วแบบยอดวิวแบบขึ้นสูงมากเพราะว่าคนฟังทั่วโลกใช่ปะก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าค่าย Big Hit จะทำเพลงเป็น ภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลย สุดยอดนะฮะสำหรับเนื้อเพลงเนี่ย <laughs> ไม่รู้เพราะว่าอ่านไม่ออกส่วนตัว MV เนี่ยแบบเรารู้สึกว่ามันเหมือนอันนั้นเว้ยอะไรนะ DNA อ่ะ DNA กับเพลงอะไรที่ผสมกันวะ DNA เพลงเนี่ยเพลง Boy with Love ใช่ป่ะเออนั่นแหละเหมือนสองเพลงเนี้ยมาผสมกันเว้ยเพลงเนี่ยฉีกจากทุกเพลงนะฮะแต่รู้สึกว่า MV ยังไม่แบบยังไม่ได้แบบยังไม่ว้าวไปจากแบบ เพลงก่อนๆเนี่ยเพราะเพลงก่อนๆคือเขาทำได้ดีมากพอเพลงนี้มาเขาก็เหมือนแบบว่า ลดเขาเรียกว่าลดแบบลดเลเวลแบบให้มันดูแบบ soft ๆแบบทุกคนฟังได้ไม่หนักไปอะไรอย่างเงี้ยแบบใครๆก็ฟังได้ใครๆก็ดูได้อะ
A few moments later.
หลังจากนี้เนี่ยจะรีบไปตัดคลิปนะฮะจะลงคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะเพราะว่าแหลกๆหน่อยมันก็เลยตัดยากอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจด้วยเพราะว่ากว่าจะได้หนึ่งคลิปอ่ะมันแบบว่า มันเหนื่อยมาก <laughs> คือแบบมันไม่ได้ทำยากนะแต่แบบโทรศัพท์อ่ะมันพาเราทำยากเว้ย What the fuck? วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ดูคลิปเราจนจบคลิปเลยช่วยกดไลค์ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะฮะส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ของเต้ที่เต้ทำนะฮะก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังคลิปอื่นๆได้นะฮะเยอะแยะนะฮะก็อะไรที่ไร้สาระก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะตอนนี้ก็คืออยากให้ทุกคนแบบเข้าไปดูคลิปเก่าๆไม่ได้เก่าขนาดนั้นคือคลิปที่ตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์ในการเปิดช่องนะฮะก็คือคลิป ของ Blackpink นะฮะของ Blackpink จะมีอยู่ประมาณ3คลิปหรือเปล่า4คลิปคลิป reaction ด้วยอันหนึ่งนะฮะเพลง How You Like That นะแล้วก็คลิปล่าสุดที่ปล่อยไปก็เป็นคลิปreaction เด็กๆ Treasure นะฮะแล้วก็นี่คือคลิปล่าสุดนะฮะแล้วเราก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูนะฮะฝากด้วยนะคะ ไปแล้วอันยอง วันนี้ไม่มีเต้นให้ดูนะ <laughs> ขอจบคลิปเลย